ธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองก็เดินหน้าหาเสียงกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดไปจัดการหาเสียงปราศัยในห้องประชุมที่เนวาดานะคะก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักทีเดียวค่ะ เรื่องของคนมาประชุมเยอะ ไม่มีการสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ไม่มีการเว้นระยะห่างทางสังคมเหมือนกัน แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆเลยในเวทีนี้ทรัมป์มีการเปรยด้วยนะ
ค่ะ
ว่าเขาเนี่ยจะนั่งดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา สาม สมัยด้วยกันนะคะ จะทำการเจรจาด้วยถ้าหากว่าจบสมัยที่สองแล้วเดี๋ยวไปฟังเสียงโดนัลด์ทรัมป์บางช่วงบางตอนกันค่ะ
And fifty-two days from now, we're going to win Nevada. And we're going to win four more years in the White House. And then after that, we'll negotiate, right? 'Cause we're probably, based on the way we were treated, we're probably entitled to another four after that.
นี่นะคะ เสียงบางช่วงบางตอนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ได้กล่าวปราศัยกับบรรดาผู้สนับสนุน
And fifty-two days from
ในเวทีหาเสียงในร่มที่รัฐเนวาดาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะท่ามกลางเสียงเชียร์เนี่ยกึกก้องเลย ก็กลายเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ไปทั่วโลก คือเขาบอกว่าถ้าหากว่าเขาชนะในรัฐนี้ และได้รับตำแหน่งอีก สี่ ปี เขาอาจจะทำการเจรจาเพื่อนั่งเก้าอี้ผู้นำต่ออีกสมัยแต่ไม่ได้บอกนะ ว่าจะไปเจรจากับใครอะไรอย่างไรเนี่ยนะคะที่ผ่านมาทรัมป์ก็มักจะแย้งว่าเขาได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมเมื่อเทียบกับผู้นำคนก่อนๆ โดยเฉพาะการสอบสวนกรณีการแทรกแซงของรัสเซียและการดำเนินการถอดถอนเขาตลอดระยะเวลาของการดำรงตำแหน่งในสมัยแรกค่ะ แล้วก็จะเปรยอยู่เสมอว่าเขาเนี่ยพยายามจะอยู่ในตำแหน่งให้ได้มากกว่า สอง เทอม อย่างเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาทรัมป์ก็พูดในเมืองออชคอชรัฐวิสคอนซินนะคะว่าเขาจะชนะอีก สี่ ปี และหลังจากนั้นเขาก็จะอยู่ต่ออีก สี่ ปีค่ะ เพราะว่ามีคนพยายามจะสอดแนมการหาเสียงของเขา ดังนั้นเนี่ยเขาต้องได้รับการชดเชย สี่ปีที่เคยถูกพยายามสอดแนมมา
ค่ะ
เขาต้องได้รับการชดเชยไปอีก สี่ ปี นั่นคือสิ่งที่ทรัมป์เนี่ยเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ไปดูการหาเสียง ในรัฐเนวาดานะคะ จัดขึ้นภายในอาคารในเมืองเฮนเดอร์สันค่ะ จัดขึ้นเมื่อวานนี้ก็ท่ามกลางเสียงเตือนจากบรรดาผู้เชี่ยวชาญนะคะ ว่าการจัดงานในร่มที่มีกลุ่มคนจำนวนมากเนี่ยมารวมตัวกันก็จะยิ่งเสี่ยงต่อการระบาดของโควิด สิบเก้า เรื่องนี้ถูกวิจารณ์หนักทีเดียว เพราะว่าอย่างที่เห็นนะคะจำนวนมากเลยไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยและเรื่องของเว้นระยะห่างไม่ต้องพูดถึงเลย แม้ว่าก่อนเข้าไปในงานเขาจะมีการตรวจอุณหภูมิก่อนเข้าหอประชุม แล้วก็มีการมอบหน้ากากอนามัยให้กับผู้ไปร่วมงานสวมใส่ แต่ก็แทบจะไม่มีใครใส่เลยนะคะ แน่นอนเรื่องนี้โจไบเดนคู่แข่งจากพรรคเดโมแครตก็ออกมาวิจารณ์ทรัมป์ถึงการจัดงานหาเสียงที่มีความเสี่ยงต่อการระบาดที่ตอนนี้ฆ่าชีวิตอเมริกันชนไปแล้วมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน คน แล้วก็ในระหว่างการหาเสียงนะคะทรัมป์ก็โจมตีไบเดนคู่แข่งเหมือนกันบอกว่าไบเดนเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายในประเทศ แต่เขานี่แหละคือผู้ที่ต้องการกำจัดผู้ก่อการร้ายในประเทศ หากว่าไบเดนชนะนั่นหมายถึงผู้ประท้วงเองก็ได้รับชัยชนะด้วย ส่วนโฆษกทีมหาเสียงของทรัมป์บอกว่า ถ้าหากว่าคุณเนี่ยสามารถเข้าร่วมการประท้วงของประชาชนหลายหมื่นคนตามท้องถนนได้ คุณสามารถไปเล่นคาสิโนที่มีคนหนาแน่นหรือแม้แต่ไปร่วมเผาธุรกิจเล็กๆในเหตุจราจลได้ นั่นก็หมายความว่าคุณก็สามารถเข้าร่วมการแสดงออกซึ่งสิทธิของพวกคุณ ภายใต้บทบัญญัติเพิ่มเติมที่ทุกคนจะสามารถแสดงความเห็นได้อย่างเสรี ในระหว่างการรับฟังประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาหาเสียงแบบนี้ด้วยได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ สำหรับการเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สามนะคะตามกฎหมายแล้วทำไม่ได้นะคะเพราะว่ารัฐธรรมนูญสหรัฐกำหนดไว้ว่าประธานาธิบดีดำรงตำแหน่งได้แค่สองวาระเท่านั้น
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ซึ่งทรัมป์บอกว่าเดี๋ยวจะไปเจรจาเนี่ยไม่รู้เจรจากับใครนะคะ
ก็ไม่บอกชัดเจนนะ อืม